มีน้องถามพี่บัสมาว่าอยากให้พี่บัสชำแหละข้อสอบสายพิสูจน์หลักฐานสำหรับปี 68 โดยเฉพาะได้ครับน้องเดี๋ยวพี่บัสชำแหละให้ในคลิปนี้เลยครับน้องหลายคนเนอะที่จะสอบสายพิสูจน์หลักฐานเราน่าจะพอรู้ว่าเกณฑ์อัตราส่วนคะแนนแต่ละวิชาเนี่ยที่เราจะไปเจอในห้องสอบจริงๆเนี่ยไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเนอะคราวนี้ถ้าเผื่อน้องจะมาโฟกัสรอบนี้เดี๋ยวพี่บัสจะขึ้นโชว์แบบนี้ก่อนคือเราจะเจอวิชาเลขเนี่ยทั้งหมดอยู่ 20 ข้อ ภาษาไทย 20 ข้อ วิชาคอมพิวเตอร์ 40 ข้อ ระเบียบงานสารบัญ 30 ข้อ วิชากฎหมาย 25 ข้อ และจบที่อังกฤษ 15 ข้อ ตามตัวอักษรที่พี่บัสขึ้นแบบนี้เลยเนอะเมื่อน้องเจอข้อความแบบนี้เนี่ยอย่าลืมแคปไว้เนอะคราวนี้ 3 ตัวครับน้องที่พี่บัสจะพาชำแหละเริ่มตั้งแต่แรกครับน้องเขาเรียกว่าจ่าฝูงครับน้องหัวขบวนรอบนี้หัวขบวนรอบนี้เนี่ยนะครับเราจะไปตกอยู่ที่วิชาคอมพิวเตอร์กับระเบียบงานสารบัญเพราะเอาจริงแล้วแค่ 2 วิชานี้เนี่ยจับรวมกันเนอะก็เกินเกือบครึ่งแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าใครบอกว่าวิชาคอมตัวเองเนี่ยยังไม่ค่อยแข็งแรงระเบียบงานสารบัญเนี่ยตัวเองเนี่ยยังอ่านไม่รู้เรื่องเนอะอย่างลูกศิษย์พี่บัสก่อนหน้านั้นเนี่ยระเบียบงานสารบัญเนี่ยได้เต็มหรือบางคนก็เกือบเต็มเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้าเราเก็บก้อนนี้ได้คือเราลอยลำเลยนี่คืออันแรกที่เราต้องเก็บให้ได้ถัดมาที่2ครับน้องปีนี้มีเกณฑ์ 60% ครับความหมายคือเขาจะเอาเลขกับไทยเนี่ยจับรวมกันให้ได้ 60% และก้อนด้านล่างอีก 60% น้องจะต้องผ่านเกณฑ์ 60% ทั้ง 2 ก้อนตรงนี้ดังนั้นเนี่ยแม้วิชาเลขกับไทยเนี่ยที่น้องหลายคนบอกว่าพี่บัสมันออกน้อย 20 20 เองแต่ถ้าเผื่อน้องทำตัวแล้วตกเกณฑ์ขึ้นมาต่อให้น้องได้วิชาอื่นเต็มยังไงน้องก็จะถือว่าตกเกณฑ์ทันทีอันนี้ต้องระวังดีๆข้อที่2ครับและถัดมาข้อที่3ขึ้นชื่อการสอบสายอำนวยการสายพิสูจน์หลักฐานตรงนี้การตัดคะแนนเนี่ยจะค่อนข้างสูงถ้าเผื่อเราอ้างอิงจากตัวเก่าเนอะตัวจริงคนสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ107คะแนนเท่ากับว่ารอบนี้ถ้าใครตั้งใจจริงๆเนี่ยน้องตีเส้นไว้เลยครับอย่างน้อย110คะแนนเกิดขึ้นแน่กับพวกเราและนี่คือ3ข้อที่พี่บัสเนี่ยพาชำแหละเพื่อให้น้องเนี่ยได้เกิดทิศทางในการอ่านคราวนี้ใครที่กำลังจะสอบสายพิสูจน์หลักฐานมีคำถามต่างๆคอมเมนต์บอกพี่บัสนิดหนึ่งเดี๋ยวจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยติดปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์มาแล้วถ้าเผื่อใครอยากสอบติดตำรวจภายในรอบเดียวอย่าลืมกดติดตามไว้ที่ช่องเพจพี่บัสกูรูอะคาเดมี่และเจอกันที่คลิปหน้าครับ